มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าสะก่อนชาติก่อนสะก่อนผมจะยอมนับถือาศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือาศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่าแ v บมีมีมีอัตมาก็ถามต่อไปวันไหนละเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้วทีนี้อัตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม t o m o r l o แ v บ or no แ v บฝรั่งบอกชั่ว exactly t o m o r r o แ v บ แน่นอนพรุ่งนี้มี